กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคย <laughs> อยู่เที่ยงน้อยซอยซา กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์มาครบหอบเลย ต้องได้กินพี่น้องเลย <laughs> แกงหน่อไม้มื้อนี้พ่อว่าคำเที่ยวแกงหน่อไม้เพิ่นไปการเครื่องมือไปเฮ็ดงานเครื่องมือ เพิ่นมาแกงหน่อไม้สุกินมื้อนี้ ข้าพเจ้าไปเอามาแต่เช้าๆลูกนอนเลยไปซับมาต้มไว้ทา นี่เพิ่นกำลังแกง อ่าเอื้อเกษากำลังมา
กำลังกำลัง
ดีเนาะพี่น้องนี่พ่อบอกคำเที่ยว พ่อบอกคำเที่ยวแกงหน่อไม้สุกิน เพิ่นแกงแซ่บได้อยู่เทียงน้อยซอยซา
มาเด้อพี่น้อง
เอื้อเกษาว่าเอื้อเกษาว่า
แกงหน่อยซอยซ่า เอาผักกระแยงมาให้
แกงน้อยซอยซาป้าด รอดหัว เพิ่นเพิ่นไปเอาผักขะแยงพี่น้องเอ้ย
เอา
เด้พอดีสิปลูกเลยเพิ่นไปเอาผักขะแยงมากี่นี่
ฮ่า
ได้ยินแต่เสียงติดรถอ่ะสบายดีแน่นี่
โอ้ยสบายดีเด้อเอาหน้าตาเขาขึ้นมาแดงแท้
เพิ่นมาแต่เก็บผักขะแยงพี่น้องเอ้ยผู้ แกงหน่อไม้ยามเที่ยงยามโดโดนี่ สิบสองโมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ยมันจังแซ่บกินบ่ายๆไปจักหน่อย
นอนแล้วนอนแล้ว
เก็บมาสดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผักขะแยงนี่ แกงเลยมึงนี่ เพื่อเกษาไปเก็บมา ทางผุนแลทางเพิ่นไปเห็ดถ่านอยู่อัน ทางเตาถ่านเพิ่นเพิ่นเพิ่นขี่รถจักรตึ๊ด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 ไปกี่นี่ ได้ยินแต่เสียงรถออกไปไสนอ ว่ะ ข้าพเจ้าขึ้นอยู่ว่าเพิ่นสิไปไสนอคือว่า เพิ่นสิมากินแกงหน่อไม้ว่ะ กัดว่าติดรถไปไปเอาผักขะแยง ผักขะแยงในเฮือนนี่ข้าพเจ้านี่ก็มีอยู่มันหัก ข้าพเจ้าปลูกไว้มันยังน้อยแต่บ่เก็บ เพิ่นก็เลยไปเก็บมาอยู่แต่ทุ่งนาพู้นพี่น้องเลย ล่างผักขะแยง ใส่แกงหน่อไม้นี่ แกงใส่โลดมันมีแต่ขี้ตมนี่ <laughs> สดๆพี่น้องเอ้ย แกงอีกแล้วก็สิว่าแกงหน่อไม้ดุแท้ว่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์มาแล้วมันได้แกงดูได้พี่น้องเอ้ยมันหลายคนกินก็แซ่บเลย กินแกงหน่อไม้ หน่อไม้บ่เลี้ยงตายเกลี้ยงแต่หึงพุ่นว่าพี่น้องเอ้ย กันยามเพลยาม ง่ายมาเลยแกงหน่อไม้ซุ่ม อยู่เทียงไห่เทียงนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ล้างบ่อนก็ได้ แซ่บเลย ยกโป้แถมก้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หลายคนมือนี้ ไอ้สมบัตินี่ที่มากินน้ำเอ้ยเกษา แต่ก็พอบัก คำเที่ยว ในเฮือนนี่แหละพ่อบ้านใจกล้าข้อยนี่แหละ เพิ่นแกงสุกิน นี่แต่เพิ่นได้แกงเป็นแกงแซ่บ ล้างผักขะแยงก่อนพี่น้องเลย แดดแดดพี่น้องเอ้ยมือนี้แต่ละมือหัน ฝนตกสองมือเลยแดดนี่ สองมือแล้วแดดมือนี้ท้องฟ้าป๊าดตกพี่น้องเอ้ย นั่งล่างผักขะแยงตากแดด เทียงน้อยซอยซา อยู่เทียงน้อยก็เย็นอยู่พี่น้อง เย็นดี ห่มมักเฟืองดิ อยู่ห่มมักเฟืองอยู่เทียงน้อยซอยซาห่มมักเฟืองนี่แล้ว เอ๊ะผักขะแยงข้าพเจ้าปลูกไว้ มันกำลังสิใหญ่ก็เลยบ่ทันเด็ดมัน ก็เลยเพิ่นก็เลยไปเก็บมา เพิ่นก็ไปเก็บผักหมกบวบมาใส่ ใบมักอึหมกบวบ เฮ็ดกินแกงหน่อไม้โดโดเพดง่ายน้ำกันมื้อนี้ มาเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ยนี่มันติบข้าวหอยอยู่ติบข้าวบากไง กินกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆโอ้ตะ กำลังแกง โอ้ พี่น้องเอ้ยเห็นดิ กดเบื่อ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 อยู่นี่ พ่อบ้านใจกล้าคอยแกงหน่อไม้ได้มื้อนี้
ล่าง
แจ้งอยู่บ่เนาะ
แซ่บแซ่บ
เห็นอยู่บ่เนาะ
ให้ได้ซีมแซ่บละ
<laughs> ยังทันซีบเลยแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เขาบ้านใจกล้าคอยเป็นแกงพู เป็นหมักเห็ดกินหมักแกงหน่อไม้สุกเฮียกิน เฮียคา คาคนน้อย แกงหน่อไม้มื้อนี้ ว้าโต แดดมื้อนี้พี่น้อง แดดเท่แดดว่า ผมไม่ลูกอ่อนนี่ก็พู แดดกับเสื้อสีแดงมื้อนี้ว่าตัวเข้ากันเดลี <laughs>
สีผิวพร้อม
สีผิวพ่อโอ้เข้ากันอำลำเลยพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อแกงอีกแล้วแกงหน่อไม้นี่ หน่อไม้อ่อนๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยเกษาเก็บมาเลยพักนี่ พักมักบวบพี่น้องเอ้ยเด้ งามเลยได้พู
ใส่ ปักกระแยงเอาใส่
พักกันแย่งไซแบบนี้ แกงหน่อไม้ กรอบคำเทียว ก็เลยจะไปเก็บผักอีหีนเถอะอ้าวเต้าเต้าใบไม้ ธรรมชาติแห้งพุ่น
ลงโลด
เอา ถ้าขันแย่งกับเอาธรรมชาติแห้ง
หญ้าคุ้ยคือหญ้าคนนั่นแหละ
เอาเอา ภาคเลย ว้าวโลด
กองหนาบ่เนี่ย
เออ
ใส่กองหนาเนาะ
ใส่กล้องหน้าเลยว้าวรู้เลย เดี๋ยวได้จับอีกเลย
ยัง
นี่เลย
เออ
หยุดตัว
นั่ง
ยังเออว้าวโลดสบายดีมาเด้อกินเตียงหน่อไม้ให้เอื้อเกษา
สบายดีกินข้าว
เพิ่นภาคเด้อมื้อนี้เด้อ
กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อ
เพิ่นเป็นพิธีกรเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวว่าไปทางใดเอิ้นใส่กัน
ต้องประเด็ก
มันบ่ได้ยิน
ไม่ต้องประเด็กเขานี่ สารเองนะนี่
<laughs> ชานเอง <laughs> โมสาง
สารเองนะนี่พี่น้อง
สางแห้งนะเนาะ
สารเขาได้ตองนี่
นี่ก็เอฟซี ฝากมาให้ใช้เด้อนี่
เอฟซีมาผางหอยใส่แน่น่ะต้องประแดกมันมันคงไม่ลูกอ่อนนะ
สารเองนะนี่พี่น้องเลย จังคัก
โอ้ยน้ำเย็นโพดหาย
ยังทันหนูสิน
โบเชียงหมอหน่อไม้กาทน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 แม่พี่น้องเอ้ย
เย็นให้เพิ่นเบิ่งนี่ยังใส่หมูหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งนี่
คิวคิวคิว
เอาแม่นสินตัวนี้ว่าพนหนองถือผ้าเขียว
เออ ตะกี้นุ่งบ่ได้เป็นนะ ตะกี้ ตะกี้นุ่งสินแต้มบ่ได้เป็นนะพูดเอามือไปบังกล้องเมียนี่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 ก็บ่มืดเลย
โอ้ เอา
ตะกี้นุ่งสินแต้มบ่เป็นตะกี้ถ้าขายได้ลูกมาเลยนุ่งเป็น ฮะก็ได้เจ็ดนาที มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ อ้าวตัว กำลังโพดกำลังโพดกำลังใส่ผักขะแยง
เพิ่นเที่ยว
นะ
เที่ยว เที่ยวโคโล
เออโอเค อ่าแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
นอนเลยมื้อนี้พู
แซ่บๆลงกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทียงน้อยซอยซ่าดิ สองเท่าตายายเพิ่นก็มา สองเท่าเที่ยวมาเลยพ่อ เด้อแกงหน่อไม้
อ่ะปกไว้ก่อนจักหน่อย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้เด้
เขาไปเอาน้ำด้วย เขาไปเป่งน้ำใส่ตุ๊ก
อ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยผู้พอคำเที่ยวบนงหดเสือ พ่อบ้านใจกล้าคอยนี่
ได้มันฮ้อน
บ้านใจกา
มันฮ้อน
อาตัวพี่น้องตักตักโอ้
มันห่อ่
มาเรียกใหม่
ตัว เป็นหากันมาแต่งานหาเอ็ดงานหิดเวียกเพิ่น
ๆกินเลยได้สดนักๆเลยได้
ป้าตัวพี่น้องมาเด้อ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  อ้าตัวพี่ตาแซ่บจะได้พี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านโคตรเสีย
อย่าปะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยตื่นเลยได้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ป้าตัวเฮ้ย
อ้าวเด้อสบายดีพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องให้ใช้ใช้ติบเข่า
สองเท่าขึ้นมากินน้ำมือ ป้าตัวเก่งน้ำไม้พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวอยู่นี่จะบอกว่านี่
แซ่บแซ่บๆน้องกันเด้อผู้
แกงหน่อไม้แซ่บๆแกงหน่อไม้แซ่บ
กินสี่คนมื้อนี้ มากินน้ำกันคู่มือได้สองเท่าตายายเพิ่นคำมาเพิ่นก็มาหาหลานเพิ่นแหละ
มาลิน
หาคู่มืออันนี้
กินหอดร้านกันมาแล้ว
เอา
อ้าตัว
บวงพอกันบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกัน โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บอะไรได้พี่น้องเอ้ย
แฮะ
คำใหญ่ๆชดโลด มากินน้ำกันเด้อผู้ แกงหน่อไม้เสียดายอย่างหนึ่งบ่มีผักกินกับเดี๋ยวนี้ อืมแซ่บดีแกงไม้ยำหิวข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาแล้ว
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อสำนี้ก่อนสบายดี
เอ้า